ก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพูม่าหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับพูม่านะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าพูม่าเป็นแบรนด์ที่ผมก็ชอบใส่ตอนสมัยแบบเด็กๆเลยนะครับมันเป็นแบรนด์ที่ใส่สบายนะครับแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเขาออกแบบมาดีนะไม่ว่าจะเป็น ผมขึ้นไปดูตรงที่เขาเปิด flagship ใหม่นะครับก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ที่เขา launch ออกมาเนี่ย ดีมากนะครับก็อยากให้ทุกคนลองไปดูกันบ้างชั้น3นะครับเซ็นทรัลเวิลด์
ครับมีชอบหรือมีช็อปอะไรไปแล้วบ้างไหมครับสำหรับพร้อมวันนี้อ๋อยังไม่มี
ยังไม่มีเลยครับแต่ว่ากำลังจะขึ้นไปเนี่ยพี่ <laughs> กำลังขึ้นไปดูใช่
อ๋อ ช็อป อย่างคอลเลกชันพิเศษที่เราเล็งๆไว้อะไรอย่างนี้มีไหมครับชอบอะไรยังไงเสื้อหรือ
น่าจะเป็นเนี่ยเสื้อเหมือนของเสื้อพี่ลุกนะครับเป็น limited edition เนี่ยครับ
แต่อันนี้ใหญ่ที่สุดเนาะก็มีสินค้าเลือกมากมายเนาะของพูม่า
ใช่ครับเอาจริงๆอุ้ยผมนับได้รองเท้าเกือบ100คู่เลยนะพี่อยู่ข้างบนนั้นนะสำหรับคนที่แบบชอบรองเท้าหรือชอบ sneaker นะครับก็สามารถขึ้นไปดูได้
อยากให้พร้อมฝากนะครับเชิญชวนหน่อยครับสำหรับใครที่มาช็อปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับพูม่าครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับflagship store นะครับของ Puma นะครับชั้น3 Central World นะครับทุกคนสามารถเข้าไปดูได้จริงๆ มันมีเยอะจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นflagship ที่ใหญ่มากนะครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ ไม่ว่าจะเป็น sneaker หรือว่าเป็นเสื้อผ้านะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยครับ
เลิกนะเพิ่งผ่านวันเกิดมาเนาะของพร้อม
ครับ
เป็นยังไงบ้างปีนี้ครับ
จริงๆก็ทั้งดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเพราะว่าเป็นปีแรกเลยนะครับในรอบ4ปีที่ มี fan meet ครั้งแรกเพราะตอนแรกเนี่ยมันจะจัด fan meet ตั้งแต่4ปีที่แล้วแต่ว่าก็ล่มมาตลอดด้วยแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นปีแรกที่ผมรู้สึกว่าอะ ในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วก็พอได้แบบจัดขึ้นจริงๆเห็นแฟนคลับที่แบบมาไม่ว่าจะเป็นให้มอบของขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจมากๆ
อย่างกิจกรรมแบบ fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันเราซึ้งยังไงแฟนคลับมีทำอะไรให้เราบ้างครับ
จริงๆก็ซึ้งไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ด้วยแหละครับที่มาเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ผมเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะยุ่งแต่อยู่ดีเขาก็มีเวลามาให้นะครับแล้วก็จะเป็นเพื่อนร่วมค่ายนะครับพี่หยินพี่วออะไรต่างๆนะครับก็มาให้กำลังใจรวมถึงแฟนคลับที่ทำคลิปเล็กๆน่ารักมาให้เหมือนกันครับก็ดีใจมากแล้วก็ โอ้โหบางคนเห็นแฟนคลับมาจากประเทศจีนด้วยครับบินมาก็ดีใจมาก
มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมพร้อมปีนี้สำหรับเราหรือว่า
จริงๆไม่มีครับแต่ตอนนี้มี goal เป็น goal ที่แบบใหญ่มากสำหรับผมคือเรื่องบ้านครับตอนนี้เก็บไว้ครับก็เลย พยายามจะไม่ใช้เงินเปลืองแล้วก็จะเก็บเงินซื้อทีเดียวเป็นของขวัญตัวเองทีเดียว
จะช่วงไหนประมาณไหนครับที่เรา plan ไว้ว่าเราจะเริ่มแบบ
ที่ plan ไว้ก็น่าจะ
ซื้อนะ
อายุไม่เกิน25
ก็
อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง
ได้อยู่งบเท่าไหร่ครับ20หรือ20 บาท20 ล้าน
น่าประมาณ10ล้านนะครับประมาณนั้นเพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเราอยู่คนเดียวเราไม่ได้อยากได้ใหญ่โตหรือว่าหรูหราขนาดนั้น
ล้าน ครอบครัวจะมาอยู่ด้วยไหมพร้อม
ไม่ครับเพราะว่า ด้วยความที่ว่าพ่อแม่เขาทำงานอยู่ที่นู่นแล้วเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเขาก็แบบจะต้องดูแลฝั่งนู้นด้วยครับของเราก็เหมือนกับเขาให้ความอิสระเราด้วยเขาก็เลยแบบ อ่ะงั้นลูกไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ที่ไหนก็ได้อะไร
วันเกิดเราไปแล้ววันนี้วันเกิด น้องมาร์คใช่ไหม เออ
เฮ้ยคุณรู้ได้ไง
เอ้าก็ทำข้อมูลทำการบ้านจ้ะ
คุณรู้ได้ไง อ่า
จ้ายังไงบ้างจ๊ะเราจะไปเซอร์ไพรส์หรืออะไรไงเขาไม่เจอใช่ไหมคะ
ก็จริงๆวางแผนไว้แล้วครับแต่ไม่ใช่ช่วงเร็วๆนี้ครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเรา ให้ของขวัญเขาเผื่ออนาคตไปด้วยอีกนะครับใช่แต่ว่ามันต้องรอเวลานิดนึงด้วยความที่ว่าช่วงนี้เหมือนน้องคุยกับน้องแล้วน้องบอกว่าคิวน้องเยอะนะครับน้องไม่ค่อยมีเวลาว่างก็เลยแบบให้น้องเขาไปพักผ่อนเคลียร์ตัวเองก่อน
อืม
นะครับแต่ภายในเดือนนี้แหละ
เดือนนี้
ใช่ภายในไม่
เล็งๆไว้เดือนนี้
เดือนหน้าพูดผิด
เดือนหน้าอ๋อโอเค
เดือนพรุ่งนี้ก็สิ้นเดือนแล้ว
วันนี้สิ้นเดือนแล้วเออ ที่เตรียมไว้เป็นอะไรยังไง
ใช่ครับ
ครับของขวัญของน้องมาให้เราเตรียมไว้ให้
อันนี้ ยัง
หรือว่ายัง
มันจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งของที่มีมูลค่าอยู่ตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าไม่บอกหรอกว่าอะไรสืบเอาเอง
เราไปสืบมาจนรู้ใจเขาว่าเขาชอบแน่นอนถ้าแบบเออมาให้
ใช่เขาชอบแน่นอนนะครับเขาชอบเพราะว่าเขาชอบลงทุนกับอะไรแบบพวกนั้นด้วย
อ๋อ ก็เดี๋ยวเจอกันคงจะมี moment ให้แฟนคลับได้เห็นเนาะ
ได้ครับได้เห็นแน่นอน
งานของเราล่ะมาตอนนั้นนี่เหมือนว่าจะมี
อะไรนะครับ
งานคู่อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ๋อจริงๆ
มีหรือว่าเป็น
งานคู่ล่าสุดก็เพิ่งปิดกล้องไปแล้วครับซีรีส์เรื่องเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับของ
อ่า อ่า
TV Thunder ครับ
ครับ
จริงๆก็อยากให้ดูแล้วมันน่ารักมากนะ
โอ้ อืม
ซีรีส์เรื่องนี้อยากให้ดูมาก
นะครับอืม
พล็อตเรื่องดีคือผมเป็นนักแสดงอะผมอ่านพล็อตเรื่องอะแล้วผมรู้สึกว่า มันน่าสนุกอะ มันน่าสนุกมันเป็นชีวิตแบบวัยรุ่น
spoil นิดนึงมันเป็นวัยรุ่นยังไงใสๆหรือมีดราม่ามีอะไรผสมผสานไป
เป็นวัยรุ่นที่แบบเหมือนว่าวัยรุ่นแบบ loser มารวมตัวกันเพื่อสร้างอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีความแบบในด้านความสัมพันธ์แบบครอบครัวกับเพื่อนกับการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมประมาณช่วงไหนตอนจะได้ on air
น่าจะในปีนี้เลยพี่เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่น่าจะในประมาณปีนี้แหละ
กัน อืม แต่ก็รอติดตามกันได้เลยนะงานคู่ของตอมมากับตอมเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายฝากทิ้งท้ายผลงานหน่อยครับตอมครับ
ครับก็ฝากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะครับ เพลงชื่อว่า Multiverse นะครับ สามารถรับชมได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครชอบดู MV นะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ที่ช่อง YWPB Record นะครับ แล้วก็จริงๆฝาก เรื่องเพื่อนผมมีมรดกเป็นโฮมสเตย์ครับด้วยนะครับ จาก TV Thunder นะครับ จริงๆ สิ้นปีนี้น่าจะได้ดูแหละ ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ ก็จริงๆ แล้วก็งานในอนาคตก็สามารถติดตามได้ครับจากช่องโซเชียลต่างๆของผมนี่แหละ
อ่า
เดี๋ยวลงเรื่อยๆขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
โอเคขอบคุณตอมราชภัฏครับขอบคุณครับ